เอาละผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยผมวันนี้เราก็อยู่ที่ช่อง NeFlipz กับเกม Roblox Drive World กันอีกเช่นเคยนะครับผมแล้ววันนี้นะครับผมเราก็จะมารีวิวรถที่ในช่องเราเนี่ยไม่ค่อยได้รีวิวเลยครับผมก็คือ รถบรรทุกนะครับผมเออเราจะมารีวิวรถบรรทุกกันนะผมว่าจะไล่รีวิวแบบรถบรรทุกให้หมดอะเออคนจะได้แบบเลือกได้ว่าจะเอาแบบคันไหนดีอะไรอย่างนี้นะครับเออแต่คันนี้รู้สึกว่าจะทำไปแล้วนะไม่รู้ว่าต้องทำใหม่หรือเปล่าเพราะว่ามีอัปเดตอีกเยอะนะครับแต่ว่าวันนี้ผมจะไปรีวิวคันนี้ครับผมก็คือราคา สามแสนหนึ่ง นะครับผมเออคันใหญ่เลยนะนี่เรียกได้ว่าพี่ใหญ่แห่งวงการนะครับ <laughs> ก่อนอื่นก็มาคุยเรื่องขับกันก่อนดีกว่าผมเออขับผมอ่าวันนี้นะวันนี้ที่ลงคลิปเลยผมเปิดรับถึงทุ่มครึ่งนะครับผมถ้าทุ่มครึ่งปุ๊บก็จะทำการปิดรับเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมก็ขาดอีกประมาณสิบหกคนเท่านั้นเองนะครับผมถ้าเต็มแล้วก็เต็มเลยนะครับผม นี่นะครับผมก็ขับผมเข้าง่ายนะครับผมเข้าง่ายนะแต่ว่าถ้าทำผิดกฎเนี่ยก็คือจะออกง่ายเหมือนกันเลย <laughs> นะครับผมก็มีคนเด้งออกไปแล้วจริงๆนะครับผมคนหนึ่งก็คือทำผิดกฎที่เราแบบเออเขียนไว้อย่างชัดเจนแล้วนะครับผมแบบเรื่องพวกเรื่องมารยาทอะไรเงี้ยครับผมเอออันนี้แบบสำคัญมากนะครับมันจะทำให้ขับดูแบบเสื่อมเสียอะไรอย่างงี้เออผมก็แบบ รับเรื่องมานะครับแล้วก็ปิวออกเลยครับผมถ้ามีคนแจ้งมาอย่างนี้แล้วก็หลักฐานพร้อมเลยนะครับ <laughs> ก็แบบถึงจะเป็น เอฟ ซี ขนาดไหนก็ถ้าถ้าแบบทำตัวงั้นคือผมไม่โอเคแน่นอนนะครับผมแบบว่าไปบอกคนอื่นว่าอยู่ขับผมแล้วแบบเออดีที่สุดอะไรดีกว่าอะไรเงี้ยคือแบบไม่ใช่ครับผมขับผมไม่ได้ดีที่สุดนะครับผมสร้างขับก็แบบไม่อยากให้มีคู่แข่งอ่ะเอออยากแบบว่าเป็นพันธมิตรกับขับอื่นได้นะครับผม <laughs> ซึ่งใครทำแบบผิดกฎข้อนี้ก็คือจะบินออกได้อย่างง่ายดายนะครับผมไม่มีการสงสารหรือว่าตักเตือนอะไรใดๆทั้งสิ้นนะผมเพราะว่าเขียนไว้อย่างชัดเจนแล้วนะครับผมเออเรื่องนี้นะเรื่องการใช้วาจงวาจาอะไรอย่างเงี้ยผมก็ถ้าใครทำผิดกฎแล้วเด้งออกครับผมถ้าพื้นที่ในแคนเหลือเนี่ยในขับเหลือก็ผมจะบอกใน Discord นะครับผมส่วนวิธีเนี่ยผมถ้ากดเข้าดิสมาแล้วนะก็จะเด้งมาหน้านี้ใช่ไหมครับทุกคนอ่าเมื่อเด้งมาหน้านี้เสร็จปุ๊บให้ทุกคนเนี่ยมากดรับยศที่ช่องนี้ก่อนนะครับผมนี่ช่องรับยศนะกดตรงนี้นะครับผมกดติ๊กถูกนี่ตรงอีโมจิตรงนี้ปุ๊บเราก็จะได้รับยศนะครับผมในการพิมพ์ห้องนี้แล้วนะครับผมนี่ห้องอ่าคุยเรื่องขับเท่านั้นนะครับแล้วทุกคนก็มาส่งโปรไฟล์อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเออหลักเกณฑ์ที่ผมรับก็คือเกิน ห้าพัน ไมล์นะครับผมหรือว่าถ้าไม่ถึง ห้าพัน ไมล์ก็ขอให้แบบเลเวล ยี่สิบห้า ขึ้นไปอะไรอย่างงี้นะครับก็จะรับเข้ามาได้อย่างง่ายดายอีกเช่นเคยนะครับผมเออเนี่ยก็มาพิมพ์ในนี้แล้วก็แท็กผมได้เลยนะครับหรือว่าถ้ามีแบบเรื่องแจ้งอะไรเกี่ยวกับคนในแคนนะคนอยู่ขับอื่นก็มาสามารถมาแจ้งผมได้ครับผมเออเข้าดิสมาแล้วก็มาแท็กได้เลยนะครับหรือว่าทักส่วนตัวในดิสมาก็ได้ครับผมผมจะรับเรื่องแล้วก็พิจารณาแล้วก็แบบให้ตั๋วบินออกจากขับไปเลยนะครับผม <laughs> โอเคมาเรามาดูรถขนส่งอันนี้ดีกว่านะครับผมผมว่าคันนี้จากที่ดูรูปทรงเนี่ยมันไม่แรงนะครับผมแล้วก็มันน่าจะคว่ำยากนะครับผม <laughs> นี่นะผมขับแล้วก็เข้ามาช่วยกันทำนะครับแต่หัวแคนก็บอกเลยว่าไม่ได้ขยันมากนะครับ <laughs> หัวแคนคือผมเองมาเดี๋ยวเรามาลองแต่งกันเลยดีกว่าครับผมเออ top speed มันก็ร้อยกว่าเองเท่านั้นนะครับผมคือน้อยมากนะครับถ้าเดิมๆนะแต่ว่าไม่รู้ว่าแต่งเต็มแล้วจะเท่าไหนแต่ว่าคันมันใหญ่มากนะครับ <laughs> โอเคครับผมเครื่องเนี่ยเป็นเครื่องสต็อกนะครับผมแล้วก็ใส่เป็น เอช พี อย่างนี้ปุ๊บเราแต่งเต็มไปก่อนเท่าที่แต่งเต็มได้เลยนะครับผมอ่าอ่าสองร้อยสี่สิบหก เอช พี ปุ๊บจัดไปครับผมแรงม้าเนี่ยก็ หนึ่งพันห้าร้อย แล้วนะครับผมโอ้ speed เนี่ยมันเคลมมาว่าสามร้อยสิบสามเลยนะครับผมอ่าเราลองมาเทียบกับอ่าอันนี้ดิ Full E นะครับเป็นเทสลาอ่าแรงกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับอ่าโอเคกลับมาที่รถของเรานะครับนี่ดูซิว่าคันไหนมันจะแรงกว่าคันนี้คือถูกกว่าด้วยนะครับผมแล้วก็ต้องมาดูเรื่องของพวก handling อีกทีว่าการขับเคลื่อนการแบบการแบบคว่ำของมันอ่ะมันจะง่ายเท่าอันนี้หรือเปล่าคันอื่นหรือเปล่านะครับอ่า handling เนี่ยผมคิดว่าใส่ไปเนี่ยรถมันจะหนักขึ้นป่าวะทุกคนนะครับงั้นผมยังไม่ลองใส่เป็น handling ดีกว่านะยังไม่ใส่ดีกว่าเฮ้ยแชทซีเนี่ยนะครับก็บวกแปดเลยนะก็โอ้โหใส่ดีป่าวะแต่ว่าเราซื้อมาก่อนแล้วกันนะครับผมแล้วก็ใส่ไปก่อน <laughs> โอเคผมต่อมาเป็นไนโตครับจัดเต็มไปเลยนะครับผมแล้วก็เกียร์นะฮะโอเคหกเกียร์เจ็ดเกียร์แปดเกียร์เก้าเกียร์โอ้โหคือเท่ากันหมดเลยนะครับซึ่งไม่รู้ว่ามันจะดันได้ถึงเก้าเกียร์หรือเปล่าครับผมผมเอาเป็นกลางไว้ก่อนแล้วกันเจ็ดเกียร์ไปก่อนดีกว่าเออนะครับผมแล้วก็ป้ายทะเบียนนะครับผมปึ๊บปึ๊บ NeFlipz นะครับเหมือนเดิมปึ๊บอ่าเรียบร้อยครับผมป้ายทะเบียนไนโตครับออกตรงไหนอ๋อออกข้างบนนะออกข้างบนเฮ้ยเอาเป็นอันนี้ก็สวยนะเออแล้วก็ขอเป็นสีส้มแล้วกันนะครับแล้วก็ Black Fire Stardust นะครับผมอ่าสีเหลืองโป๊ะเรียบร้อยครับผมจัดมาแล้วก็ body เนี่ยแต่งอะไรได้บ้างเฮ้ยอันนี้อะไรวะอ๋อเป็นตรงนี้ครับผมตัวแบบตัวกันโคลนดีดใส่หลังรถคนอื่นเอ้ยดีดใส่หน้ารถคนอื่นใส่ไปแล้วกันครับแล้วก็ที่เหลือเนี่ยเหมือนจะไม่มีอะไรนะแล้วมันก็เป็นแบบพวกอย่างนี้นะโอ้โหนี่ก็น่ารักจัดนะครับอันนี้เป็นโบนะครับผมรถใหม่เลยโอเคผมยังไม่ใส่เป็นอะไรเลยดีกว่าครับอ่าข้างหน้าอันนี้เฮ้ยผมว่าอย่างเงี้ยเฮ้ยไอ้ดีเฟียวอ่ะ <laughs> หรือไม่ก็หนวดอะนะครับผมหนวดก็เฟียวนะเพราะว่าเหมือนแบบเหมือนลุงอยู่ไงเอาเอาเป็นนี้แล้วกัน <laughs> สปอยเลอร์ดูซิมันติดตรงไหนอ๋อบนตรงนี้เฮ้ยอันใหญ่อยู่นะสปอยเลอร์ถ้าหาอันแบบดีๆผมว่าอาจจะใส่ได้นะเพราะว่าตำแหน่งมันโอเคอยู่โอ้โหคือถ้าใส่นี้ไปอีกก็คือสูงแบบเท่าตึกใบหยกอะจากที่ดูก็ยังไม่มีอันไหนถูกใจนะครับสปอยเลอร์โอเคห้านาทีแล้วเหรอวะโอเคภารกิจนี้คือแทบไม่ต้องทำเลยนะโอเคครับเรื่องของยางนะครับผมเราจะยางเป็นยางอะไรดีวะปอดออฟโรดดีกว่าออฟโรดดีกว่าทุกคนนะครับผมแล้วก็ล้อนะเฮ้ยล้อนี้เลยวะล้อแปลกดีวะเออล้อนี้อย่างแปลกทุกคนเอาเลยแล้วกัน <laughs> ชอบของแปลกอยู่แล้วโอเคมาแล้วครับผมแต่งสีกันดีกว่า โอเคผมแต่งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผมก็ได้เป็นประมาณนี้ผม <laughs> เรามาดูกันว่าเราจะได้รถฟาร์มคันใหม่หรือเปล่านะ ต้องลองไปพ่วงดูนะผมเอออันนี้อาจจะไม่ต้องแข่งนะครับผม <laughs> เพราะว่าแข่งไปเพื่ออะไรนะครับ แต่ว่าอัตราเร่งเนี่ยดีกว่าเทสลาเยอะนะเทสลาเซมิอ่ะเออใช่ไหมมันชื่อเทสลาเซมินะครับผมชื่อจริงๆมันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับผมเราจะเอามาลองอ่าขนของดูนะครับ ว่ามันจะได้เท่าไหร่นะครับผม <laughs> ขนเหล็กแล้วกันนะครับผมโอ้โหตอนนี้ผมก็อยากลองแล้วนะครับผมเฮ้ยแรงอ่ะคือใช้ได้แล้วผมต้องดูว่ามันจะคว่ำหรือเปล่า แต่ว่ารูปร่างมันไม่น่าจะคว่ำนะเออมันมันดูแบบบึกบึนแล้วก็ถึกมากเออ <laughs> ถ้าคว่ำเนี่ยคือแบบโอ้ไม่กอดแล้วนะครับ ผมก็อยากได้รถคันใหม่มาใช้อยู่ เฮ้ยไม่คว่ำว่ะ เมื่อกี้คือ truck เบี่ยงเลยนะเออเมื่อกี้คือไอ้ที่ขนอยู่เนี่ยมันเบี่ยงเลยนะอ่ะเราจะลองเลี้ยวอย่างงี้เฮ้ย เฮ้ยดีดีดี เฮ้ยนี้ดีเลยนะครับผมทุกคน ดีเลยต้องมาลองแบบแข่งกับเทสลาดูครับว่าไหนมันขนได้ดีกว่ากันอะไรอย่างนี้นะครับ <laughs> แต่เรื่องของอัตราเร่งอ่ะผมว่าอันนี้กินอยู่นะเออคันนี้ยังชนะอยู่นะครับผมในการขนของนะครับ แล้วก็คือไม่ล้มด้วยนะครับผมไม่ล้มนะเราแต่งเป็นโทนไอรอนแมน <laughs> เลยอ่ะดูดิแบบมีตัดทองอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมนึกถึงไอรอนแมนกันเลยทีเดียวนะเออแล้วก็การบังคับการเลี้ยวอะไรเนี่ยดีดีกว่าเทสลาเยอะนะครับผมเออมันไม่ได้คว่ำง่ายขนาดนั้นนะแต่ว่า เมื่อกี้ที่ลองดูก็อาจจะมีคว่ำบ้างนะครับผมเออนี่เราจะลองรอบนึงนะครับผมปึ๊บอ่าคือคลิปรีวิวรถ truck เนี่ยมันน่าจะแบบไม่ยาวมากนะครับผม <laughs> ก็คือมันแค่รีวิวรถ truck อะนะครับผมเพราะว่าไม่ได้แข่งไงนะครับปึ๊บอ่าดูซิเป็นยังไงโอเคได้มาแปดนะครับ open ขับนี่มาเรามาดูโรงรถของเราดีกว่าว่าถึงไหนแล้วนะครับก็คือเท่าเดิมเลยนะครับผมเออถ้าไม่ได้เห็นมาอัพในคลิปก็คือเท่าเดิมเลยมาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะอัพอะไรได้บ้างครับผมเหล็กสองร้อยกว่านะครับอ่านี้ได้ว่ะทีวีแล้วก็ไม้อีกสามร้อยกว่าเนี่ยไม่ได้เลยเลยนะผมว่าเอาทีวีไปก่อนแล้วกันนะครับผมเออห้องครัวเดี๋ยวค่อยโอเคเหลือร้อยสิบสองนะครับออกเป็นช่องทีวีนะครับผมแล้วก็มีวอลเปเปอร์นะครับอะไรดีวะสองอันนี้เอาอันเยอะก่อนแล้วเจ็ดสิบนะครับผมอ่าเหลือสี่สองแล้วทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับผมโอเคการอัปเดตก็มีประมาณนี้นะครับ <laughs> โอเคห้านาทีแล้วเหรอวะไวมากครับทุกคนโอเคเรากลับไปที่รถ truck ของเราดีกว่าครับผมแล้วก็ผมจะลองขนไม้ดูนะรอบนี้ขนไม้เนี่ยครับผมก็ไกลกว่าเหล็กนะครับผมเออไม้คือไกลกว่าเหล็กนะเรามาดูกันว่าจะได้เท่าไหร่นะครับผมแล้วก็เราจะได้ดูเรื่องอัตราเร่งด้วยนะครับคือโอเคโดดไปอืออ่านี้เป็นขนใส่คอนเทนเนอร์ไปนะครับผม <laughs> ไม่ได้เอาไม้มาวาง โอเคผม let's go โอ้โหเท่กันทีเดียวแต่ว่าผมชอบอะความเท่คือผมให้นี้นะนั่งได้สองคนด้วยไอเทล่าเซมิหรือว่าฟูอีชื่อในเกมอะมันมันนั่งได้แค่แบบคนเดียวเออทุกคนถ้าแบบเพื่อนจะมานั่งด้วยก็ไม่ได้นะครับ นะครับผมโอเคหุ้ยสองร้อยเจ็ดสิบกว่าทุกคน คือเอาเรื่องเกินหรือเปล่าหุ้ยหุ้ยสามร้อยกว่าอ่าอันนี้ไม่นับอันนี้ไม่นับ <laughs> เพราะว่ามันโดดนะฮะโอเคเราต้องลองขนดูอะทุกคนแล้วก็มาแบบมาแข่งกันอะเดี๋ยวเฮ้ยอะไรวะเนี่ย ติดละ สวยละ เดี๋ยวใครมาแข่ง Around the World ตรงนี้ <laughs> โอเค ออกได้แล้วครับทุกคนกว่าจะออกได้เฮ้ยตำรวจทุกคน <laughs> รถตำรวจคนเข้าขับมาก็อยู่กันแบบพี่น้องได้นะครับผมเออแบบทำความรู้จักกันเข้าไว้นะครับผมไม่ต้องแบบมีปากเสียงหรือว่าทะเลาะกันนะถ้าเจอคือปิวคู่นะครับ <laughs> โอเคอ่าตรงนี้มีมีนิดนึงนะมีแบบถลายนิดนึงนะแต่ความความยากผมยังคิดว่าเทสลายังความยากกว่านะแต่ว่าอันนี้ก็ยังไม่เจอนะยังแบบมีแค่เซเซตรงนั้นนะครับถ้าบังคับมาดีๆเนี่ยก็ไม่เป็นไรเลยนะครับผมเออ เดี๋ยวผมจะทำคลิปแบบ วี เอส กันดีกว่าเออน่าน่าทำเหมือนกันนะ วี เอส กับเทสลาเลยอะเลยนะครับเพราะว่าเทสลาเราเนี่ยรีวิวไปแล้วนะมันก็ความเร็วเท่าๆเดิมอะแต่ก็ไม่ได้เท่าเดิมมากนะ <laughs> นะครับผมเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะผมยังไงก็อย่างนั้นนะโอเคแต่ว่าผมชอบคันนี้ผมว่าผมจะเปลี่ยนคันอะเปลี่ยนคันส่งอะอ่ามีมีนี่ถ้าเลี้ยวแบบโยนโยนมันเรียกได้ว่าเห็นได้ชัดว่าความยากนะโอเคเรียบร้อยครับผมทุกคนดูอัตราเร่งของแบบความพิ้วอะนะครับผมอ่าดูความพิ้วมันไว้นะครับนี่นะแล้วก็ลองมา test กับเทสลาดูนะเอาแบบคร่าวๆก่อนนะเดี๋ยวมีคลิปแยกดูเทสลาคืออย่างนี้นะครับนี่ <laughs> คืออย่างนี้เลยแต่ว่าข้อดีของมันคือไม่คว่ำเลยนะครับเทสลาคันเนี้ยแต่คันนั้นจะมีคว่ำบ้างแต่ว่าโดยรวมผมชอบคันนั้นเอ้ยคันนี้ไม่ใช่นี่หว่านี่นี่ต้องคันนี้ต้องคันนี้เออคันนี้คือแต่งเต็มแล้วนี่ครับผมมันก็อัตราเร่งประมาณเนี้ยคือแรงต้นมันแทบไม่มีเลยนะมันอืดมากนะครับแรงต้นเนี่ยมันจะมาช่วงแรงปลายนะครับแล้วก็ top speed เนี่ยช้ากว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับแต่ราคาเนี่ยสูงกว่าเดี๋ยวยังไงก็ลองไปดูเอ่อ วี เอส กันดีกว่าเนาะสองคันนี้นะครับ <laughs> มาเราเอารถของเรากลับมาดีกว่าเฮ้ยแต่แต่ว่าส่วนตัวคือผมชอบนะผมผมก็เห็นคนแบบใช้เยอะแล้วแหละแต่ไม่รู้ว่ามันดีหรือเปล่าไงนะครับผมอันนี้ก็ยังหาซื้อได้ในช็อปอยู่นะฮะทั่วไปเลยนะครับผมโอเคใครที่ชอบคลิปนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับผมคลิปหน้าใครอยากให้ทำเลยหรืออยากให้ดูรถคันไหนก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ที่ด้านล่างผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a